สวัสดีครับนายหวาน channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดกุมภวาปีนะครับ ตลาดเช้า อากาศยังไม่ร้อน ก็มีของขายเยอะแยะเลย อันนี้น่าจะเป็นไข่ผำนะ10 บาท น้ำยานาง เออ เป็ด ตัวละ100
140ใช่ไหม ต่าง20 บาท ตัวนั้นพ่อมันไปก็เป็นคู่นะ
ไส้คั่ว อ่อม อันนี้ก็เป็นปลาที่เขาหามาเองนะครับ
ตัวกลางแดดมันแสบที่เนี่ยมันหลายด้วย
มากินจัง
ปลาบ้านเนาะตัว
เขาจะขายตั้งแต่เช้ามืดนะครับ ผมมา8 โมงกว่าแล้ว ก็คนก็เริ่มน้อยลงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในตลาดสดนะครับ
ทอด
ไปหาซื้อปลาดุกย่างไปทำน้ำแกงขนมจีน น้ำยาป่าปลาร้า
10 บาทจ้ะ
ซื้อปลาดุก
โอนจ่ายได้ไหมคะ เอาสองตัว
ซื้อไปทำน้ำแกงขนมจีน ปลาดุกย่าง มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย ทำไม มันไม่อยู่ทางใต้บ้างเนาะ หอมกระเทียมเขาก็จะย่างเอา เพื่อมาทำป่นทำน้ำพริกปลาร้า
แต่ใช่แต่บ้ามีไหมวะ
ทำแร่ไม่รู้มีไหมดิ โอ้มี อิสลามด้วยนะครับที่นี่ขายเนื้อ กุมภวาปี ส่วนนี้ก็จะเป็นปลาสด โอ้มีเต่าด้วย
ต้องไปปล่อยในใต้วะ
<laughs> ผมลอยบนนั้นมันก็ซุกดิ <laughs> มัน อย่าไปปล่อยให้มันตายเลย <laughs> แดดร้อนขนาดนั้น เดี๋ยวจะซื้อหอยโข่ง ไปกินกับ ส้มตำ หอยนะครับ
คนเดียวเว้ย
ตุ้งกี่บาท
เอาสองถุงเนาะ
40
เออ
ไม่ถูกจังวะ
ที่นี่มันเยอะ
ตรงนี้ถ้าผมซื้อที่ปัตตานีนะเป็นร้อยนะเนี่ย แต่ที่นี่ถุงละ40 มีแต่ของน่ากินครับ อันนี้น่าจะเป็นส้ม ม่วง ผักหวานปลา แกงหอย แกงอ่อม อันนี้รากบัวมาเถอะ มาเลยรากบัว มีดอกแคด้วยดอกแคป่า ผักหวานป่ายอดอ่อนน่ากินมาทำเป็นชุดไว้แล้วนะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ เกือบ8 โมงแล้วก็เริ่มร้อน แกง
เดี๋ยวมีไปส่ง
แกงก็ทำเป็นทุ่งไปแล้วนะเธอ
คือต้องมาแกงอะไรนะแต่เรากินน้ำจิ้ม
เออ
จ่ายตลาดเสร็จแล้วครับ หลังจากนี้เราก็จะเดินทางกลับกันนะครับ เพราะว่าที่กุมภวาปีฤดูนี้
ปลาหลงปลา
พอ 8-9 โมงนี้แดดก็ร้อนนะครับ อากาศร้อนมาก